สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วิชาสุขศึกษาในวันนี้เนี่ยเราก็จะต่อจากครั้งที่แล้วเลยก็คือเรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมด10ข้อเมื่อครั้งที่แล้วเราก็ได้เรียนกันไปแล้ว5ข้อใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันข้อ6ถึงข้อ10นะคะข้อ6นะคะก็จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะคะเราทุกคนเนี่ยค่ะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้นะคะโดยปฏิบัติดังนี้เลยค่ะทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะต้องรู้จักแบ่งหน้าที่กันแล้วก็ช่วยกันทำงานบ้านนะคะไม่ใช่ว่าให้แม่ทำแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าให้พ่อทำแต่เพียงผู้เดียวหรือว่าให้ลูกทำแต่เพียงผู้เดียวนะคะเราทั้งพ่อแม่แล้วก็ลูกเนี่ยสามารถช่วยกันทำงานบ้านได้นะคะ ต่อไปนะคะก็เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยเราก็ควรที่จะปรึกษากันนะคะให้ทุกคนในบ้านเนี่ยมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นนะคะและเราเองเนี่ยก็ต้องรู้จักยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างจากเราไปด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะเราจะต้องมีน้ำใจให้กันนะคะรู้จักพูดให้กำลังใจกันรู้จักการขอโทษเมื่อทำผิดแล้วก็ต้องให้อภัยเมื่อคนในครอบครัวของเราเนี่ยทำผิดพลาดไปนะคะ ข้อต่อไปเราจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำเช่นทานอาหารร่วมกันอาจจะสักวันหนึ่งมื้อเช่นมื้อเย็นก็ได้เมื่อทุกคนกลับจากที่ทำงานหรือว่าลูกกลับจากที่โรงเรียนเนี่ยเราก็ทานข้าวด้วยกันไม่ต้องไปทานข้าวที่ร้านอาหารหรูหรานะคะแค่มีข้าวไข่เจียวสักจานหนึ่งทานร่วมกันภายในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดร่วมกันนะคะอาจจะไม่ใช่การไปเที่ยวในสถานที่ที่หรูๆหรือว่าที่ไกลๆนะคะอาจจะเป็นสวนสาธารณะหน้าบ้านสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะก็ได้นะคะ สุขบัญญัติข้อต่อไปข้อที่7นะคะป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทนะคะการป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะข้อ1เดินและข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยนะคะถ้าจะให้ดีมากๆเลยเนี่ยเราหาสะพานลอยดีกว่าเพราะว่าทางม้าลายเดี๋ยวนี้เนี่ยรถไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายเลยใช่ไหมคะ ข้อ2เดินบนทางเท้าแต่ถ้าไม่มีทางเท้าเนี่ยให้เดินชิดทางด้านขวามือ หรือว่าเดินในทางที่สวนกับทางที่รถมานะคะ ก็คือการหันหน้าเข้าหารถ รถเนี่ยค่ะจะวิ่งมาข้างหน้าเรา แล้วสายตาของเราเนี่ยค่ะจะมองเห็นว่ารถกำลังวิ่งเข้ามาหาเรา ไม่ใช่การเดินคู่ไปกับรถนะ เพราะถ้าเกิดว่ารถไปทางไหน เราเดินไปทางนั้นเนี่ยจะทำให้สายตาของเราเนี่ยไม่เห็นรถที่กำลังมาทางด้านหลังนะคะ ข้อ 3 ไม่เล่นหรือว่าหยอกล้อกันในระหว่างเดินหรือว่าข้ามถนนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นหยอกล้อกันเนี่ยอาจจะมีรถมาหรือว่าเราไม่ทันได้มองทางอาจจะเดินตกหลุมตกท่อระบายน้ำหรือว่าสะดุดอะไรแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ข้อ 4 ขึ้นลงรถประจำทางเมื่อรถจอดสนิทนะคะ ต้องรอให้รถจอดสนิทก่อนนะ แล้วเราค่อย ลงนะคะ ไม่ใช่การกระโดดลงนะคะ แล้วก็จะต้องไม่ห้อยโหนบริเวณประตูหรือบันไดรถด้วย นักเรียนหลายคนเนี่ยอาจจะได้นั่งรถสองแถวสีแดงมาโรงเรียนใช่ไหม นั่นแหละค่ะ เราจะไม่ออกมายืนที่ตรงบันไดนะ เราจะเข้าไปให้แบบลึกๆมากเลยค่ะ เพื่อเวลาที่รถเบรกกระทันหันนะคะ เราจะได้ไม่ตกลงมานะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ช่วยดูแลเรื่องการปิดไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้า เตาแก๊สหุงต้มภายในบ้านนะคะ เพื่อป้องกันไฟไหม้ เวลาที่นักเรียนจะออกจากบ้าน เช่นออกมาโรงเรียน แล้วก็ช่วยพ่อแม่ช่วยผู้ปกครองเนี่ยดูแลเรื่องไฟหน่อย ว่าไฟในห้องน้ำปิดหรือยัง ไฟที่ครัวปิดหรือยัง หรือว่าในห้องนอนของเราเนี่ยปิดพัดลมหรือยัง หรือว่าตอนเช้าคุณแม่อาจจะทำอาหารให้ทานนะคะ แล้วก็ช่วยคุณแม่ไปดูหน่อยว่า คุณแม่ปิดแก๊สหรือยัง หรือว่าการรีดผ้า คุณแม่ดึงปลั๊กเตารีดหรือยังนะคะ ช่วยกันตรวจสอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าปลั๊ก เตารีดยังไม่ได้ถูกดึงออกเนี่ย เราก็ให้ผู้ปกครองมาดึงให้นะคะ เราอย่าเพิ่งไปดึงเองนะ เพราะว่าเราอาจจะถูกไฟดูด หรือว่าเราอาจจะโดนเตารีดเนี่ยหล่นทับมาได้นะคะ สุขบัญญัติข้อต่อไปข้อที่ 8 นะคะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปี การออกกำลังกายค่ะนักเรียนเนี่ยจะต้องออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัยของตัวเองนะคะ ของเราเนี่ยป.1 ใช่ไหม ก็ไม่ต้องออกกำลังกายที่มันหนักมากนะคะ อาจจะเป็นการวิ่งเล่นกับเพื่อนนี่ก็เป็นการออกกำลังกายนะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยโควิด การวิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็คงไม่เหมาะสมเท่าไหร่ใช่ไหม แล้วก็การตรวจสุขภาพประจำปี เมื่อมีการตรวจสุขภาพเนี่ยนะคะ การตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เราเนี่ยนะคะก็จะได้รู้จักสังเกตการเปลี่ยนแปลงต่างๆของร่างกายนะคะ และถ้าเกิดว่าพบความผิดปกติเนี่ยนะคะ จะได้แก้ไขได้ทันนะคะ สุขบัญญัติข้อที่ 9 นะคะทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเนี่ยเราก็ปฏิบัติได้ดังนี้เลยนะคะ ข้อ 1 พักผ่อนและก็นอนหลับให้เพียงพอ เพื่อให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใสเวลาตื่นมาในตอนเช้านะคะ เด็กอย่างเราอะค่ะ ควรที่จะนอนให้ได้ 8 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ ในเด็กที่อายุ 6 7 ขวบเนี่ยอย่างวัยของเรานะคะ ข้อ 2 จัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่อาศัยนะคะ เช่นการจัดสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะหาแจกันใส่ดอกไม้มาวางไว้ในบ้านก็ได้ บ้านของเราก็จะดูสดใสแล้วก็น่าอยู่ขึ้นนะคะ ข้อ 3 เราจะต้องรู้จักการให้อภัยแล้วก็ยอมรับข้อบกพร่องของผู้อื่นนะคะ ข้อ 4 เมื่อมีปัญหาอะไรเนี่ยเราเนี่ยนะคะจะต้องรีบปรึกษาผู้ปกครองทันทีเลยนะคะ เพื่อจะได้หาทางช่วยกันแก้ไขได้นะคะ ข้อ 5 ทำงานอดิเรกหรือว่ากิจกรรมที่ชื่นชอบในเวลาว่างๆนะคะ จะได้ไม่รู้สึกเบื่อแล้วก็ไปทำอะไรที่มันไม่ดีนะคะ สุขบัญญัติข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม การที่เราช่วยกันทำให้สังคมน่าอยู่เนี่ยจะส่งผลให้ทุกคนในสังคมอะค่ะมีความสุขนะคะ ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ข้อ 1 คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังในทุกๆครั้งเลยนะคะ ข้อ 2 ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ซึ่งประเทศของเราก็รณรงค์กันมานานมากๆแล้วเลย ข้อ 3 ใช้น้ำและไฟฟ้าในบ้านและโรงเรียนเนี่ยอย่างประหยัดนะคะ ข้อ 4 ไม่ทำลายทรัพย์สินส่วนรวม เช่น ไม่ขีดเขียนบริเวณกำแพงโรงเรียน หรือว่าผนังห้องเรียน หรือว่าโต๊ะเรียนของเรานะคะ ข้อ 5 ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านให้ร่มรื่นนะคะ หมดแล้วนะคะ สุขบัญญัติของเรานะคะ ข้อ 5 รวม เช่น ไม่ขีดเขียนบริเวณกำแพงโรงเรียน หรือว่าผนังห้องเรียน หรือว่าโต๊ะเรียนของเรานะคะ ข้อ 5 ปลูกต้นไม้ในบริเวณบ้านให้ร่มรื่นนะคะ หมดแล้วนะคะ สุขบัญญัติทั้ง 10 ข้อของเรา งานในวันนี้เนี่ยคุณครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยทำ mind mapping เรื่องสุขบัญญัติแห่งชาตินะคะ หนูจะทำยังไงก็ได้แล้วแต่หนูเลย แต่ว่าจะต้องมีหัวข้อตรงกลาง สุขบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็แตกแยกออกไปอีก 10 ข้อใช่ไหมคะ คุณครูขอหลักๆแค่นี้ที่เหลือนักเรียนอยากจะทำยังไงจะตกแต่งยังไงแล้วแต่เลยนะคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ ลงในกระดาษให้เรียบร้อยด้วยนะ แล้วก็ส่งลงในอัลบั้มที่คุณครูจะสร้างไว้ให้นะคะ วันนี้คุณครูไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ